สุดยอดหญิงแกร่ง เอ๋ อรชัญญาเล่าถึงสามีพูดถึงหนี้จนวันสุดท้าย สามีพูดถึงหนี้จนวันสุดท้าย เอ๋เผยสมบัติวินัยไกรบุตรก่อนป่วยลุยใช้คืนกว่า สิบ ล้านลั่นทำถึง หนึ่งร้อย ล้าน จุกอกมารู้ลูกเปลี่ยนไปร้องไห้ไม่ให้ใครเห็น เปิดใจในรายการ เอ๋ อรชัญญาเผยถึงการจัดคอนเสิร์ตเพื่อนมีไว้ทำไม โดยหนุ่มคงกระพันเป็นแกนหลักในการจัดว่าจริงๆจัดขึ้นเพื่อหาเงินเป็นค่ารักษาพี่เมฆในการเข้าโรงพยาบาลเพราะพี่หนุ่มรู้ว่าพี่เมฆเข้าโรงพยาบาลบ่อย พอพี่เมฆเสียชีวิตก็เปลี่ยนโครงการเป็นอาลัยให้เพื่อน พี่เมฆไม่ได้รักษาทางเดียว อะไรที่ว่าดีอะไรที่ทันสมัยอะไรที่แพงพี่เมฆทำมาหมดแล้ว ก่อนพี่เมฆจะป่วยมีเงินเก็บในบัญชีแปดหลักมีรถสามคัน มีที่ดินทุกอย่างขายรักษาเขาหมด ตัวเลขที่ผ่านไปแล้วมันคือยี่สิบกว่าล้าน พี่เมฆเป็นสามีเป็นพ่อที่ดีมาก จะไม่เอ่ยปากอะไรให้เราเป็นคนนำทั้งที่เราก็ทำได้ ก่อนแต่งกันเอก็ทำธุรกิจ พี่เมฆจะใช้คำว่าไม่เป็นไรพี่จะรับผิดชอบจนถึงที่สุด วันที่เขาจากไปเขาจะพูดถึงแต่ละคนที่เขาเป็นหนี้หมดเลย วันจะไปก็ยังคิดถึงพวกนี้ ถึงได้บอกว่าไม่อยากให้เขาติดค้าง เอ๋เล่าวันที่สูญเสียสามีทุกคนขาดสติหมดเลย ฟูมฟายร้องไห้ ได้กัลยาณมิตรช่วยเรื่องงานศพผ่านไปสองวัน น้องสาวพี่เมฆอยู่ที่กระบี่ขึ้นมาบอก เจดูหลานด้วยนะ หลานเปลี่ยนไป อยู่ต่อหน้าเราเขาไม่ร้องลับหลังเขาไปร้องไห้ไปแอบร้องไห้จนปวดหัว ร้องไห้จนไม่กินข้าว เขาพยายามฮึบ พ่อเขาสอนให้อดทน พอลูกร้องขนาดนี้เอ๋ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเอ๋ตั้งสติฮึบอย่าร้องเด็ดขาด